ยืดได้อย่างนี้เลยทุกคน น้องหมีกับน้อง น้องอมยิ้ม
yimyam TV
เอฟดีเราจะมาเล่นของเล่นพลาสติกปั้นได้ เรามาแกะกันเลย โอ้ยในกล่องนะคะก็จะมีถุงมือนิ้วเป็นถุงนิ้วให้ใส่นะคะเอาไว้จับ เพื่อที่จะให้ไม่ร้อนเกินไปนะคะก็มีสีมีกากเพชรมีของตกแต่งห้อยพวงกุญแจมีสี
ถุงนิ้วเป็นแบบนี้นะคะ
มี
มีแม่พิมพ์ซิลิโคี
ม
นมีถ้วยตวง
ที่ตวงมีเคลือบ
มีสารเคลือบนะคะ
มีซิลิโคน
นี่เลยพลาสติกปั้นได้อยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็มีที่จับมีที่ปั้นขึ้นรูปอะไรต่างๆนะคะอันดับแรกเราจะใช้พลาสติกหย่อนลงไปในน้ำร้อนที่ร้อนหนึ่งร้อยองศานะคะ ทุกคนมันนิ่มแล้ว
โอ้ย
เนี่ยดูสิดูมือแม่ปุ๋ยสิบีบแล้วก็มันปูดเลยอ่ะ
แต่ต้องอันนี้อีก นิ่มอีก
บีบ เนี่ยอุ้ยมันปั้นได้จริงอ่ะ ระหว่างนี้ใส่ถุงนิ้วรอเลยใส่ถุงนิ้ว
ขอสี่อันนะ
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ทั้งสองฝั่งไหม
อาจจะไม่น่าพอละ
อ๋อ
นิ้วชี้นิ้วชี้ใส่สามนิ้วพอเดี๋ยวย้ำจับได้เลยจับขึ้นมาจับขึ้นมา
ร้อนอยู่นะ
ลองปั้นดู
ทำไมแยมได้ข้างหนึ่งสามนิ้วอ่ะ
อุ้ยปั้นได้จริงๆใช่ไหม
โอ้ยมันเริ่มแข็งแล้ว
โอ้มันเร็วมากเลยอ่ะย้ำลูกหน่อยดิ
น้องหมี
หมีใส่นิดเดียวพอนะไม่ต้องใส่เยอะ
โอเค
เร็วเร็วเร็วเราต้องทำงานแข่งกับเวลา อมยิ้มง่าย ย้ำใส่ให้เต็มใส่เพิ่มอีก แกะออกมาเลยเป็นรูปไหม
เป็น
ทุกคน อุ้ยมองไม่เห็นพี่ก้องมองเห็นน้องหมีกับน้อง น้องอมยิ้ม
ไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะ
อุ้ยระบายเหอะน่ารักดีแอม
ปั้น
อุ้ยเป็นรูปอะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย
ต้องทาหลายชั้นเหมือนกันนะ
โอ้
ไม่รู้
เหนียวหรือยังหนูยิ้ม
เอ๊ะ เหนียวละ
แช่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 ค่ะแช่ค่ะ นี่ของแม่ปุ๋ยนะคะทุกคนขอ
แม่ปุ๋ยต้องรีบบีบ
ค่ะค่ะขอสีอะไร
ยิ้มจะใช้สีเหลืองนะคะ
เรายิ้มใช้สีเหลืองนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ใช้
โอ้ยปั้นปลาหมึก
แม่ปุ๋ยใช้สีแดง ไม่กลายเป็นสีนี้ยังไงอ่ะใส่ลงไปมันก็จะ <laughs> ไปเปลี่ยนน้ำให้มันเป็นน้ำร้อนแบบ เยอะๆแล้วนะคะแบบร้อนๆเลยโอ้ยนิ่มมาก
ขอที่คีบ
เร็วมากดูสิ ยิ้มแย้ม
โอ้
โอ้ ยืดได้อย่างนี้เลยทุกคน มาดูหนูแย้มบ้างนะคะ หนูแย้ม ใช้สีเหลืองสีแดงนะคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
อือฮึ
โอ้โห เขาใช้สีชอล์กที่ให้มานะคะ ขูดขูด นี่นี่นี่ อุ้ยนิ่มเลย นิ่มเลย เสร็จแล้วจะใช้แม่พิมพ์อันนี้นะคะ ใช้อันนี้นะ มันเร็วมากค่ะทุกคน รูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นตัวค่ะ นี่ทำเป็นรูปอะไร
ดา
นี่ปั้นหรือว่าใส่แม่พิมพ์
ปัน
ขอดูหน่อยค่ะอุ้ยน่ารักมาก
แม่ปุ๋ยได้จริงๆแช่น้ำอุ่นไว้
เอาอะไรแช่
ตัวหมุดเนี่ย
เอาตัวหมุดนะคะ ไปแช่น้ำอุ่นไว้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นรู้ไหม เพราะว่าหนูแย้มอ่ะขึ้นรูปไปแล้วแล้วรูปปั้นอ่ะ มันก็แข็งตัวไปซะแล้ว จะเอาลงไปแช่อีกรอบนึงก็กลัวว่าสีมันจะหลุดนะคะหนูแย้มก็เลยคิดไอเดียมาว่าเอ้ยงั้นเราก็เอาเหล็กหมุดตรงเนี้ยไปแช่ให้มันร้อนแทนแล้วเราก็ปักลงไปที่ตัว
มันหลุดเลยจริงๆ
พลาสติกปั้นได้เลย นี่โอ้โหหนูยิ้มนะคะ ตกแต่งเพิ่ม โดยการปั้น รูปตาขึ้นมา
เดี๋ยว
อ๋อ ของหนูแย้มก็ทำรูปดาว แต่หนูแย้มทำตาโดยการใช้สีมาจุดแทนนะคะ ตาแล้วก็ ว้าว น่ารักมาก ระหว่างนี้มาดูของแม่ปุ๋ยบ้างนะคะ นี่เลย เรามาดูกันนะคะ สีแดงทำก่อนนะ แกะง่ายมาก นี่เป็นรูปหัวใจ
เดี๋ยวใส่ทีเดียวต้องให้มันแห้งก่อน
แกะออกมา โอ้
อันนี้ใครจะใช้สีเหลืองให้ใช้
ยิ้มแย้ม อันนี้สวยมากเลย มีลวดลายอะ เอาหมุดนะคะ แช่ที่น้ำร้อน เสร็จแล้วก็หยิบออกมา เสร็จแล้วก็ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอดูของหนูยิ้มหนูแย้มกันบ้างค่ะ หนูยิ้มนะคะ เริ่มลงสี แต่งหน้าให้กับดาวแล้วนะคะ หนูยิ้มนะคะ ระบายสีหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ารักไหม เสร็จแล้วก็ติด หมุดห่วงข้างบนนะคะ ตากให้แห้ง อันดับต่อไปเราก็จะมาเคลือบสีให้ไม่ให้มันหลุดง่ายนะคะ ของแย้มนะคะ
น้ำจะทาทั่วเลยนะพยายามเอาสีเหลือง เหลืองแบบโรยข้างนอก
ของเคลือบให้ทั่วเลยเหรอคะ นี่ทุกคนดูของหนูยิ้มค่ะ หนูยิ้มทำรูปอะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก ปั้นขึ้นมานะคะ เห็นไหมน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักจังจุดๆจะลงสีตามตรงนี้
ต่อไปก็จะลงสี โอเค จะลงสีตามมันนี้ อ๋อ เขามีต้นแบบค่ะทุกคน นี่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 ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยเหรอ
อ่าฮะ
ขั้นตอนต่อไปเขาทำแก้มแล้วนะคะ แก้มก็จะเป็นแบบสีชมพูชมพูนะ อันนี้คือต้นแบบนะคะ นี่ไง แก้มจะเป็นชมพูชมพูละเลื่อ
มีแก้ แต่ยิ้มใส่สีขาวขีดขีดขีดด้วยนะ
โอเค ทุกคน ตอนนี้หนูยิ้มทำหน้าตาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ดูชัดๆนะคะ
ปลาหมึกทำยากยาก
ปลาหมึกทำยาก
มันตัวเล็กเล็ก
โอเค จะใส่เป็นพวงกุญแจไหมคะอันเนี้ย
ใส่เป็นพวงกุญแจแล้วปลาหมึกก็จะเอาอันนี้ห้อยไว้ที่ก้น
โอเค ทำเลยนะ ของทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตรงกลางนี่คือของแม่ปุ๋ยค่ะทุกคน นี่เลย เสร็จแล้วมาของหนูแย้มนะคะ โอ้โห ของหนูแย้มได้ห้าชิ้นเลย ดูสิ ดาวน่ารักมาก
อันนี้ทำเองอันเดียวเหลือที่เหลือปั๊ม
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เสร็จแล้วมาดูของหนูยิ้มของหนูยิ้มน่ารักมากเลย
โอ้ยแม่ปุ๋ยกับ
ดูดาวสิ
ดูปลาหมึกสิ
จานมาก โอ้ย อุ๋งอุ๋งปลาหมึกน่ารัก
โอ้โอ้บังแบวมาก
ของหนูยิ้มนะคะ ปั้นขึ้นรูปเองก็เลยได้จำนวนน้อยนะคะ นี่คือทั้งหมดเลย นี่คือของแม่ปุ๋ยนะคะ นี่คือของหนูยิ้มค่ะ
นี่คือของหนูยิ้ม
น่ารักมาก เดี๋ยวมาดูของหนูแย้มบ้างนะคะ ทั้งหมด นี่ นี่ น่ารัก เย้ คลิปนี้นะคะ โอ้โห ใช้เวลาถ่ายยาวนานมากๆเลย
มีแบบนี้สอง
คลิปนี้ขอตัว <laughs> เดี๋ยวยังไงนะคะ แม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะอ้าวสำหรับใครอยากจะ
เกือบสวัสดีเรา
ได้ของเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ เอาไปทำลองทำลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะว่าของเล่นพลาสติกปั้นได้ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย